สวัสดีครับ สอนเพิ่มเบอร์โทร อีเมล และเปิดยืนยัน 2 ชั้นบน Google บัญชี Gmail ของคุณ กรณีกู้คืนรหัสผ่าน ปัญหาที่พบบ่อยๆ นั่นคือ บัญชีเริ่มต้นในมือถือของคุณ คือสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าถ้าโดนล้างข้อมูลเขาเรียกว่า Factory Reset ล้างเกลี้ยง แล้วมันจะไปติด Gmail คุณต้องการกู้คืนรหัสผ่านต่างๆ แล้ว ถ้าไม่มีเบอร์มือถือ Gmail หรือเปิดยืนยัน 2 ชั้น 3 อย่างนี้คือจบข่าวเลยนะครับ ต้องไปเสียเงินจ้างช่างปลดล็อกในส่วนนี้ ก่อนชมคลิปขอคนละ 1 Subscribe คอมเมนต์ทักทายกัน จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้ myaccount.google.com ได้อย่างไร เดี๋ยวทบทวนกันสำหรับเพิ่งเข้ามาดูก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้ 107 เคล็ดลับมีคลิปทุกวัน แอปตัวสีขาว Google บริหารจัดการที่ติดมากับ Android ทุกเวอร์ชันนะครับ สังเกตรูปโปรไฟล์มุมขวาหรือเมนู 3 จุดก็แล้วแต่ครับ ลองกดเพื่อที่จะเลือกบัญชีครับ ถ้าคุณมีแค่ 1-2 บัญชีก็จะหาง่ายครับ ก็กดที่รูปโปรไฟล์บัญชีสลับไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าบัญชีที่โชว์ขึ้นอยู่นี้มันใช่บัญชีที่เราจะเข้าไปจัดการก็กดคำว่าจัดการตรงนี้ได้เลย แต่ว่าในบางรุ่นมันไม่มีปุ่มจัดการ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปในเบราว์เซอร์ Google Chrome คำว่าจัดการบัญชีเป็นปุ่มทางลัดนะ ก็คลิกเข้าจากตรงนี้ได้เลย เข้าสู่หน้า myaccount.google.com ทางลัดที่ 2 ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลติดต่อด้านล่าง ไม่ว่าจะกดเข้าจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้อมูลติดต่อในส่วนเบอร์โทรก็เข้าไปเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเพิ่มเบอร์โทรก่อนเลยแล้วกันนะครับ หัวข้อเบอร์โทร คลิกเพิ่มเลยณตอนนี้คุณจำรหัสผ่านได้ ก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ แต่ถ้าลืมรหัสผ่าน เพราะว่าจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ก็กดลองวิธีอื่น ระบบจะเปิดให้คุณสร้างรหัสผ่านใหม่ทันที เพราะว่าอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์เริ่มต้นสร้าง Gmail นี้ขึ้นมา เขาจะอนุญาตให้คุณสร้างรหัสผ่านใหม่ทันทีครับเบอร์โทรที่ไม่ซ้ำนะครับ แต่ Google เขาอาจจะอนุญาตให้ใช้ซ้ำได้ แต่ใช้ในการกู้คืนรหัสผ่าน SMS นั่นเองครับ เมื่อใส่แล้วปุ๊บ รอรับ SMS เข้ามายืนยันกดตกลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมไม่สาธิตนะ มันเป็นระบบความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล หัวข้อด้านล่าง ข้อมูลติดต่ออีเมลครับ ตรงนี้ครับอีเมลสำรอง แต่จริงๆแล้วเขาจะคะยั้นคะยอในการเพิ่มอีเมลสำรองตั้งแต่คุณเริ่มสร้างบัญชี แต่คุณกดข้ามข้ามข้ามไงครับ ทีนี้ปัญหา กู้คืน Gmail ไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปโทษใครนะครับ โทษตัวเอง เข้ามาเพิ่มจากตรงนี้นะครับ อีเมลสำรอง ลองกดเพิ่มเข้าไป อาจจะต้องใส่รหัส ระบุ Gmail ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำ สามารถรับรหัสกู้คืนของบัญชีนี้ได้ หมายถึงอีเมลสำรองก็ทำการระบุลงไป แล้วเข้าไปเปิดในกล่อง Gmail นั้นๆ แล้วนำรหัสยืนยันเข้ามากรอก หรือจะกดลิงก์ทำตามแบบฟอร์มที่เขาแนะนำเพื่อยืนยันอีเมลสำรองนะครับ เมื่อคุณกรอกเสร็จไม่ใช่ว่าจะจบนะครับ คุณต้องไปในกล่องจดหมายอีเมลที่คุณระบุไว้เพื่อไปยืนยันนั่นเองครับ เปิดการยืนยัน 2 ขั้นตอนแบบใช้แอป Google Authenticator นะครับ ตรงนี้นะครับ หัวข้อความปลอดภัยเลื่อนแถบด้านบนเข้ามาที่นี่ ถ้าบัญชีนี้เนี่ยบัญชีดังกล่าวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ ยังไม่เคยเชื่อมกับแอป Google Authenticator เป็นกุญแจนะครับ แอปนี้ดาวน์โหลดฟรีใน Play Store นะครับ Google Authenticator นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว การใช้งานแอปนี้ครั้งแรกครับ การเริ่มต้นบัญชีเชื่อมโยงกับแอปนี้ คุณผู้ชมก็ควรที่จะใช้เป็นบัญชีที่คุณจะเชื่อมเปิดการรักษาความปลอดภัย 2 ชั้นผ่านแอปบัญชีดังกล่าวนะครับ กดเลือกบัญชีในการเริ่มต้นบัญชีใดก็แล้วแต่เขาอาจจะให้ยืนยัน ก็ต้องเช็คดูว่าใช่บัญชีที่จะระบุเชื่อมบัญชีกับแอป Authenticator เรียบร้อยแล้ว คุณจึงจะสามารถเปิดยืนยัน 2 ชั้น โดยใช้แอปตัวนี้กับบัญชีที่ต้องการได้ บัญชีใดก็ตามที่ไม่ได้เชื่อมแอป Authenticator เนี่ยมันจะไม่มีตัวเลือก มันจะไม่มีแอปโผล่ขึ้นมานะครับ ครั้งแรกโหลดแอป Authenticator ต้องเชื่อมก่อนนะครับ กับบัญชีดังกล่าวที่คุณต้องการนั่นเองครับ เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วการใช้งาน โอเค ในส่วนหัวข้อการยืนยัน 2 ขั้นตอน ถ้าเชื่อมเสร็จแล้วแอป Authenticator มันจะโชว์ขึ้นมาเมื่อกดเข้าไปนะครับ แล้วคุณก็บอกว่าตั้งค่าบนอุปกรณ์เดียวกันแล้ว รหัสไอ้เจ้าแอปตัวนี้นะครับ Authenticator เนี่ยเขาจะ refresh ทุกๆ 30 วินาที รหัส 6 ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คุณก็นำรหัส 6 ตัว แล้วนำรหัสยืนยันนั้นมากรอก คุณต้องลองครับ ผมไม่สามารถสาธิตโชว์ขึ้นมาได้เพราะมันเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ถ่ายทอดหน้าจอไม่ได้ แต่ก็ประมาณนี้ครับป้องกันโดนแฮกเกอร์ และในการเปิดเครื่องถ้าไม่มี Gmail นั้นใส่รหัสผ่านผิด จะไม่สามารถเปิดเครื่องได้เลยนะครับ ในส่วน Android เกือบทุกรุ่นครับ FRT bypass หรืออะไรสักอย่างหนึ่งการเข้าใช้มือถือ Android แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ